สวัสดีครับ เจอกับผมเทนไทเกอร์ น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าการเรียนประมงเรียนยากหรือเปล่า และจบไปทำอาชีพอะไร วันนี้พี่มีพี่มีคำตอบมาชี้แจงน้องๆครับ ครับวันนี้นะครับพี่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนคณะประมง ตัวพี่เองนะครับเรียนสาขาการจัดการประมงและธุรกิจสัตว์น้ำครับ ก่อนที่พี่จะเล่าพี่ขอเท้าความก่อนนะครับ คือตอนม .สี่ พี่เลือกเรียนสายศิลป์ภาษาครับทำให้อ่าตอนพี่จบม .หก มา พี่ก็เลยมีตัวเลือกที่น้อยครับ น้อยกว่าสายอื่นๆครับ น้องๆรู้ไหมครับว่า ตัวพี่เองเนี่ยเรียนไม่เก่งเลย แถมเกรดพี่ก็น้อย ตัวเลือกพี่ก็น้อยลงไปอีก จนพี่ได้มาเจอกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังครับ และพี่ก็ได้เลือกเรียนในคณะประมงครับผม เป็นคณะที่ไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นัก อ่าช่วงแรกเลยตอนพี่มาปีหนึ่งนะครับ ตอนปีหนึ่งพี่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ พี่ก็เรียนแค่ยังไงอะพี่ไม่ชอบอ่านหนังสือเนาะ แล้วพี่ก็เรียนแค่ผ่านๆ เกรดเทอมหนึ่งมาพี่ได้แค่สองกว่าๆครับน้อง แล้วก็เมื่อปีสองปีสามเออพี่ก็ตั้งใจลองตั้งใจสักครั้งครับว่า ตอนอดีตเราทำไม่ได้แล้วปัจจุบันเราจะทำได้หรือไม่ พี่ก็เลยลองตั้งใจครับ เทอมสองเกรดพี่ขึ้นมากเลยครับ พี่ได้สามกว่า และปัจจุบันพี่อยู่ปีสามก็ยังสามกว่าครับผม น้องๆครับ และจุดเปลี่ยนของพี่ครั้งยิ่งใหญ่ของพี่ก็คือ ป้าข้างบ้านครับนะป้าข้างบ้านมีเกี่ยวอะไร เดี๋ยวพี่จะเล่าเท้าความให้ฟังนะครับ อ่า เมื่อพี่ได้มหาลัยแล้ว ป้าก็ถามว่า ไม่ได้ป้าพี่นะป้าข้างบ้านนะครับ ถามว่าพี่เรียนอะไร พี่ก็บอกว่าเรียนประมงครับ เขาก็ตอบว่า เรียนทำไม เรียนแล้วมาจับปลาเหรอ มาตกปลาเหรอ มันมันแค้นฝังใจครับน้องๆ พี่ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวจะตั้งใจเรียน จะทำอ่าทุกทุกปีที่เรียนเนี่ย เอาให้มันดีที่สุด แล้วจะทำอาชีพที่มันดีกว่าป้าข้างบ้านของผมครับ จบไปจะมีงานทำงานรับรองอาชีพดังนี้ครับ หนึ่ง อาชีพรับราชการครับ สายรับราชการ เช่น กรมประมง เป็นครู เป็นครูในมหาลัย หรือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับ อยู่งานที่สองคือหน่วยงานเอกชนครับ เอกชนมีทั้ง ซี พี บริษัทอาหารสัตว์น้ำ ทำงานอควาเรียมหรือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสัตว์น้ำครับ สาม ธุรกิจส่วนตัว การเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา หรือเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆ ครับผม ที่สำคัญนะครับ ในต่างประเทศก็มีครับ ถ้าน้องๆมีความรู้ทางด้านภาษา และวิชาการทางด้านการประมง น้องๆสามารถไปทำงานต่างประเทศได้ครับ เทอมหน้าพี่ก็จะปีสี่แล้ว จากนั้นพี่ก็จะไปฝึกงานครับ น้องๆคนไหนสนใจเรียนเกี่ยวกับประมง น้องๆติดตามผลงานของพี่ อยากรู้ว่าปีสี่แล้วพี่จะไปฝึกงานเกี่ยวกับอะไร พี่เรียนจบไปเนี่ย พี่จะไปเป็นอะไร น้องๆสามารถติดตามได้ที่ช่อง MB การจัดการประมง หรือเฟซส่วนตัวพี่ เทนไทเกอร์ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ